สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของหน้าจอการ config หรือหน้าจอการติดตั้ง และก็จะแนะนำในส่วนของหน้าจอซอฟต์แวร์ที่สามารถจะควบคุมเจ้าตัวอุปกรณ์ Access Point Corecasys รุ่น N2000 นะครับ ลองมาดูกันเลยครับผม หน้าจอการ config หรือหน้าจอการติดตั้ง เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอในส่วนของหน้าจอ Overview ซึ่งจะบอกถึงสถานะต่างๆของตัวอุปกรณ์ เช่น การใช้งาน Memory Uptime การเปิดใช้งานตัวอุปกรณ์ ความแรงของสัญญาณถึงเครื่องลูกข่ายที่ได้รับ เมื่อเครื่องลูกข่ายเข้ามาเกาะตัว Access Point ซึ่ง Access Point N2000 นั้น สามารถที่จะรองรับคลื่นความถี่ได้ตั้งแต่ 2.3 ถึง 2.7 เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะดูปริมาณแบนด์วิดต์ของเครื่องลูกข่ายที่เข้ามาเกาะ ในขณะนั้นว่าใช้ปริมาณแบนด์วิดต์เท่าไหร่ ซึ่ง Access Point N2000 ตัวนี้นั้นมีเมนูต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ แต่ผมขอแนะนำในพื้นฐานเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของหน้าจอการ config โดยใช้ซอฟต์แวร์ Access Point Controller กันบ้างนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เข้ามาช่วยในการควบคุมตัว Access Point เราสามารถที่จะ add อุปกรณ์เข้าไปในส่วนของซอฟต์แวร์นี้ เพื่อจัดการกับ Access Point ทั้งหมดในส่วนกลางที่เดียวได้เลย สามารถที่จะเปลี่ยน SSID หรือชื่อ Wireless หรือ Password ต่างๆ ได้พร้อมๆกันเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์นี้ยังสามารถมอนิเตอร์สถานะต่างๆ ได้เช่นเดียวกับหน้าจอการ config หรือหน้าจอการติดตั้ง Corecasys Access Point รุ่น N2000 อาจจะไม่ใช่ Access Point ที่ดีที่สุดที่ขายในเมืองไทยณขณะนี้ แต่จากประสบการณ์จากการใช้งานและการติดตั้งหลายๆไซต์งานนั้น เชื่อได้ว่า Corecasys Access Point รุ่น N2000 นั้นเป็น Access Point ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยทีเดียวครับ ราคาเปิดตัวของ Access Point รุ่น N2000 เริ่มต้นอยู่ที่ 5,500 บาท ซึ่งสิ่งที่จะได้รับจะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ Access Point N2000 PoE Kit คู่มือการติดตั้ง และในวิดีโอถัดไปเราก็จะมาแกะกล่อง Access Point Corecasys รุ่น N2000 กันอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ